อ่ะสวัสดีครับนักศึกษาวันนี้จะมาเรียนเรื่องของตัวแบบการจำลองสถานการณ์นะครับ simulation นะครับ model นะครับอ่าก็ตัวแบบการจำลองสถานการณ์นะครับ เป็นตัวแบบทางคณิตศาสตร์ที่มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ สามารถสร้างให้เข้ากับสภาพปัญหาได้ทุกทุกรูปแบบนะครับ โดยใช้หลักทางสถิติมาจำลองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ หรือใช้ในการตัดสินใจในรูปแบบต่างๆนะครับ หรือทางเลือกนะครับ สามารถที่จะช่วยให้ผู้บริหารวางแผนและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับขั้นตอนการจำลองสถานการณ์นะครับ ก็คือศึกษาปัญหารายละเอียดต่างๆนะครับ สร้างตัวแบบการจำลองนะครับ ทดสอบตัวแบบการจำลองนะครับคำนวณนะครับ ประเมินผลแล้วก็นำไปใช้นะครับ ตัวแบบการจำลองสถานการณ์นะครับ แบบมอนติคาร์โลนะครับ ก็เป็นตัวแบบการจำลองที่ใช้เทคนิคการสุ่มตัวอย่าง โดยการพิจารณาปัญหาหรือเหตุการณ์โดยใช้ค่าความน่าจะเป็นนะครับ จากตารางตัวเลขสุ่มนะครับขั้นตอนของตัวแบบการจำลองสถานการณ์มอนติคาร์โลนะครับ หนึ่ง เก็บข้อมูลและคำนวณหาความน่าจะเป็นนะครับ สอง คำนวณความน่าจะเป็นสะสม สาม สร้างช่วงตัวเลขสุ่มนะครับ ก็มีอะไรครับ ขอบเขตบนขอบเขตล่างนะครับ สี่ กำหนดค่าตัวเลขสุ่มนะครับ ห้า ใช้ตัวเลขสุ่มจำลองสถานการณ์ที่ต้องการศึกษาอ่ามาดูตัวอย่างเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ พี่หมีเปิดร้านขายคอมพิวเตอร์นะครับ ได้จำลองสถานการณ์ความต้องการสินค้าในแต่ละวัน โดยใช้ข้อมูลระยะเวลา หนึ่งร้อย วันที่ผ่านมา พบว่ายอดขายอยู่ระหว่างวันละ สาม ไอ้โทษที ศูนย์ถึงสาม เครื่องดังดังนี้นะครับก็คือดังตารางนี้นะครับ ก็คือความต้องการของเครื่องนะครับ ศูนย์เครื่องมีความถี่ สิบ วัน มีความต้องการ หนึ่ง เครื่องมีความถี่ สี่สิบ วัน สอง เครื่อง สามสิบแปด วัน สาม เครื่อง สิบสอง วันนะครับไม่เป็นลักษณะของโจทย์นะครับ จากนั้นเรามาหาเลยครับความน่าจะเป็นนะครับ เมื่อเรารู้จากโจทย์ให้มาความถี่เราก็รู้แล้วนะครับ ความถี่นะครับ ในการที่จะหาความน่าจะเป็นนะครับ ก็ได้จากอะไรครับหาความถี่หารด้วยอะไรครับ ผลรวมทั้งหมดของมันนะครับ ก็เท่ากับ สิบ หาร หนึ่งร้อย นะครับ ก็ได้เท่ากับอะไรครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ สี่สิบ หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ สามสิบแปด หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปด สิบสอง หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ แล้วทำไมครับ เราก็มาคำนวณหาความต้องการของสินค้านะครับ เท่ากับอะไรครับอ่ะความต้องการศูนย์เครื่องคูณด้วยความน่าจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ บวกด้วยความต้องการ หนึ่ง เครื่องคูณด้วย ศูนย์จุดสี่ นะครับ บวกด้วยความต้องการ สอง เครื่องคูณด้วย ศูนย์จุดสามแปด บวกด้วยความต้องการ สาม เครื่องคูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสอง ออกมาเป็น หนึ่งจุดห้าสอง เครื่องนะครับ แต่เราจะเห็นไหมครับว่าอะไรครับ ซึ่งการเมื่อกี้เป็นลักษณะของการรวมนะครับ จะไม่เห็นภาพในแต่ละวันนะครับ ซึ่งมันติคาร์โลนะครับสามารถที่จะสุ่มและหาได้นะครับ โดยการคำนวณความน่าจะเป็นสะสมและสร้างเลยครับ ช่วงตัวเลขสุ่มมานะครับ โดยมีวิธีดังนี้นะครับไอ้ตัวนี้เราเห็นไหมจากโจทย์ให้มานะครับไอ้ตัวนี้ความน่าจะเป็นที่เราคิดมาเมื่อกี้หนึ่งเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็อะไรครับเราก็มาหาความ ความน่าจะเป็นสะสมเพิ่มนะครับ โดยอะไรครับเริ่มจากอะไรครับ ตั้งไปนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย ศูนย์จุดสี่ ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็เอา ศูนย์จุดสามแปด เนี่ยมาบวกเลยครับ ศูนย์จุดห้า ก็ออกมาเป็น ศูนย์จุด แปดแปด นะครับ แล้วก็เอา ศูนย์จุดหนึ่งสอง มาบวก ศูนย์จุดแปดแปด ก็เป็นเท่าไหร่ครับ เท่ากับ หนึ่ง นะครับ โอเคนะ ได้ ดังนั้นเราทำไมครับ เราก็ได้ความน่าจะเป็นสะสมมาแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ทำไมครับกำหนดช่วงตัวเลขสุ่มนะครับ โดยนะครับเรากำหนดแล้วเราจะเห็นว่าความถี่สะสมเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าอะไรครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เราก็เป็นอะไรครับ ให้เป็นอะไรครับ ขอบเขตบนเลย นะครับ ก็คือเท่ากับ สิบ นะครับ โดยขอบเขตล่างสุดก็เป็นครับ ตัวสุดท้ายของเลขก็คืออะไรครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตัวต่อมาเท่ากับอะไรครับ สิบเอ็ด แล้วก็ทำไมครับ อ่า ตรงนี้ อ่า ความน่าจะเป็นสะสมเท่ากับอะไร ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ก็เราก็ตัวเลขนะ ห้าสิบ ตัว ตัวหลังมาเท่านั้นเอง นะครับ หลังจากนั้นก็ ยกมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ก็เป็น ห้าสิบเอ็ด แล้วถึงอะไร ถึง แปดสิบแปด นะครับ แล้วสุดท้ายก็มา แปดสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อย แต่ว่าใช้ได้แค่สองเลขสองตัวก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ เท่านั้นเอง โอเคนะ ไม่งงนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ นี่เป็นลักษณะของอะไรครับ ตารางตัวเลขสุ่มนะครับ ซึ่งอาจจะสร้างสร้างโดยใช้ Excel สร้างก็ได้ หรือเป็นลักษณะของอะไรครับ ตัวเลขสุ่ม สำเร็จรูปก็ได้นะครับ นี่ก็คืออาจารย์หามาจากตามตัวอย่างที่เขา เขาทำไว้ให้นะครับ ก็เลยเอามานะครับ เราก็จะใช้ตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขสุ่มนะครับ เป็นตารางตัวเลขสุ่มนะครับ ไม่ต้องไปทำใหม่อะไรทั้งนั้นนะครับ อ่ะ เรามาดูต่อนะครับ โดยนะครับเราจะจำลองสถานการณ์ความต้องการสินค้า สิบ วัน นะครับ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วได้ไหมครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ เฉลี่ยเนี่ยเราเราไม่สามารถอะไรครับ ห้าจุดสอง ห้าจุดห้าสอง เครื่องเนี่ยเราไม่รู้ว่าในแต่ละวันมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เรารู้เป็นลักษณะของภาพรวมหมดนะครับ ซึ่งไม่รู้ในแต่ละวัน แต่เรานะครับ เราต้องการรู้ในแต่ละวันนะครับ เราก็ทำไมครับ เราก็มาคำมาคำนวณหาในแต่ละวันนะครับ ซึ่ง ใช้ลักษณะของอะไร อ่า ค่าตัวนี้มันก็ต้องอะไรครับ ไม่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะก็ประมาณสักสิบวันหรือสิบสองวันก็ได้นะครับ แต่จะใช้สักสิบวันนะครับ แล้วก็เลือกตัวเลขสุ่มนะครับอ่าในการเลือกตัวเลขสุ่มนะครับ อ่าจากตรงนี้นะครับ จะเลือกตรงแถวไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน เราจะเลือกตรงไหนก็ได้นะครับ เลือกตรงไหนก็ได้นะครับ ก็เป็นลักษณะของอะไรครับมอนติคาร์โลเป็นลักษณะของการสุ่มตัวเลขตรงไหนก็ได้นะครับ แถวไหนก็ได้ แถวบนแถวล่างนะครับ แถวตั้งแถวนอนก็ได้นะครับ ในที่นี้อาจารย์เลือกเลยครับ แถวที่สามเป็นแนวตั้ง อ่าก็โดยมีอะไรบ้างห้า สี่ สี่ หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด หก เจ็ดนะครับอ่าก็เอามาใส่เลยให้ครบจำนวนเท่าไหร่ครับสิบวันห้า สี่ สี่ หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ดเห็นไหมครับ โอเคนะรวมทั้งสิบวันเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาดูนะครับตัวเลขที่สุ่มเลือกมาห้าสิบสี่เราก็มาดู ที่เราคำนวณไว้ตัวตัวเลขสุ่มนะครับห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่อยู่ตรงไหนครับ ห้าสิบสี่อยู่ในช่วงห้าสิบเอ็ดถึงแปดสิบแปดนะครับซึ่งความต้องการของเครื่องก็คือสอง นะครับแล้วก็ทำไมครับเอาสองมาใส่ นะครับอ่ะตัวต่อไปสี่สิบหก สี่สิบหกอยู่ตรงไหน สี่สิบหก อยู่ระหว่างหนึ่งถึงห้าสิบอยู่ในช่วง ความต้องการหนึ่งเครื่องก็ทำไมครับ เอาหนึ่งมาใส่ สี่สี่ล่ะ สี่สี่ก็เช่นเดียวกันนะครับอยู่ในความต้องการเครื่องหนึ่ง ก็เอาไหมครับเอาหนึ่งมาใส่เจ็ดเจ็ดล่ะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดก็อยู่ในครับสองเครื่อง สองมาใส่หกเจ็ดล่ะ หกเจ็ดก็เช่นเดียวกับสองเครื่องนะครับสองเครื่องมาใส่เก้าเก้า อ่าเก้าเก้าอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ สามเครื่องแล้วก็ทำไมครับเอามาใส่สามก็ใส่จนได้ครบหมดเลยนะครับดูตามจากตารางแล้วมาใส่ให้ครบนะครับช่วงช่วงตัวเลขสุ่มนะครับแล้วจากนั้นก็ทำไมครับเอามารวม นะครับก็ได้สิบเจ็ดโอเคนะ อ่าแล้วก็มาสรุปนะครับจากการจำลองสถานการณ์สิบวันมีความต้องการ รวมสิบเจ็ดเครื่อง เฉลี่ยวันละ หนึ่งจุดเจ็ด เครื่องก็เอาสิบไปหารนะครับแต่ถ้าใช้ตัวเลขสุ่ม แถวอื่นก็จะได้ค่าเฉลี่ยความต้องการที่แตกต่างกันไปอย่างไรก็ตามเมื่อมีการจำลองสถานการณ์หลายวันมากขึ้นค่าเฉลี่ยความต้องการจะเปลี่ยนแปลงไปโดยในที่สุดแล้วจะมีค่าใกล้เคียงกับค่าความต้องการที่คาดหมายที่คำนวณไว้ หนึ่งจุดห้าสอง เครื่องที่เราคำนวณไว้ก่อนหน้านี้โอเคนะ อ่ะมาดูตัวอย่างที่สองนะครับโรงงานพี่หมีผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ วันละ หนึ่งหมื่น ชิ้นนะครับในการผลิตสินค้าแต่ละวันจะมีสินค้าจำนวนหนึ่งที่ชำรุดเสียหายและต้องการคัดทิ้งไปคิดเป็นค่าใช้จ่ายสองบาท ในช่วงการผลิต สองร้อย วัน ที่ผ่านมาพบว่าเกิดสินค้าชำรุด ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ชิ้นและห้าสิบ ชิ้นตามลำดับนะครับดังตารางนะครับเราก็มีตารางมาเองครับที่เป็นลักษณะของโจทย์นะครับจำนวนสินค้าชำรุด ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ความถี่ หนึ่งร้อยหก หกสิบ สามสิบ สิบ รวมเป็นสองร้อยโอเคนะสองร้อยวันพอดีเลย อ่ะก็มาคำนวณนะครับ จำนวนสินค้าที่ชำรุด ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ตามโจทย์เลยความน่าจะเป็นก็ทำไมครับ จากตรงนี้ ก็เอาหนึ่งร้อยหารสองร้อยก็ได้เป็น ศูนย์จุดห้า หกสิบ หารสองร้อยก็เป็น ศูนย์จุดสาม สามสิบ หารสองร้อยก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า สิบหารสองร้อย ก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ความน่าจะเป็นเท่ากับหนึ่งโอเคนะแต่นี้ความน่าจะเป็นสะสมล่ะก็ทำไมครับเอา ศูนย์จุดห้าศูนย์ มาตั้งนะครับบวกด้วย ศูนย์จุดสามศูนย์ นะก็ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ก็มาตั้งนะหลังจากนั้นก็ทำไมครับเอา ศูนย์จุดหนึ่งห้า มาบวกก็ได้เป็น ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็ทำไมครับเอา ศูนย์จุดศูนย์ห้า มาบวกก็ได้เท่ากับหนึ่ง โอเคนะหลังจากนั้นเราก็ทำไมครับทำการสุ่มตัวเลข เลขนะครับช่วงตัวเลขของการสุ่มนะครับก็ได้ไปแล้วตัวหลังนี้ไปครับห้าสิบก็มาตั้งไว้ก่อนเป็นขอบเขตบนแล้วตัวสุดท้ายก็ไปแล้ว ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็มาตั้งต่อเพิ่มนะครับเป็นห้าสิบเอ็ดถึงอะไรครับถึงแปดสิบแล้วก็แปดเริ่มด้วยแปดสิบเอ็ดถึงเก้า เก้าสิบห้าแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเก้าสิบหกถึงหนึ่งร้อยก็เป็นศูนย์ ศูนย์ โอเคนะ แล้วก็ได้เป็นลักษณะเลยครับจำนวนที่ชำรุดก็ยี่สิบคูณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับคูณด้วยความน่าจะเป็นจำนวนสินค้าชำรุดนะครับคูณด้วยความน่าจะเป็นสะสมทุกตัวเลยยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบมาคูณกับอะไรครับความน่าจะเป็นสะสมก็จะออกมาเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ชิ้น โอเคนะ อ่ะแล้วก็มามาต่อเมื่อกี้อย่างที่บอกไว้นะครับเราไม่สามารถรู้นะในแต่ละวันเป็นยังไงนะครับเราก็มากำหนดในแต่ละวันนะครับก็อาจารย์เลือกแค่สิบวันพอ นะครับก็เหมือนเดิมเลยตัวเลขที่สุ่มก็เลือกเอานะครับจาก จากอะไรครับ จากตัวเลขสุ่มเลือกเอาตัวไหนก็ได้แต่อาจารย์เลือกเหมือนเดิมนะครับคือช่องที่สาม นะครับก็ออกมาเป็นอะไรครับ ห้าสี่ สี่หก สี่สี่ เจ็ดเจ็ด หกเจ็ด เก้าเก้านะครับจนครบ สิบตัวที่เจ็ดเก้านะครับ อ่ะแล้วก็มาดูนะครับหลังจากตรงนี้จำนวนสินค้าที่ชำรุดอ่ะตัวเลขสุ่มที่ห้าสิบสี่เราก็ไปดูเลยครับ ห้าสิบสี่นะครับ สินค้าที่ชำรุดสามสิบอ่ะสามสิบแล้วก็ใส่สามสิบลงไปสี่หกอยู่ในช่วงไหน ช่วงที่สามสิบสินค้าชำรุดสามสิบก็ใส่สามสิบอ่ะโทษทีสี่หกนะครับอยู่ในช่วง ตัวเลขสุ่มที่อะไรครับยี่สิบ สินค้าชำรุดยี่สิบก็ใส่ยี่สิบลงไปสี่สี่อ่ะ สี่สี่ก็ช่วงนี้ก็เป็นยี่สิบนะครับ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดก็อยู่ในช่วงนี้สามสิบนะครับ หกเจ็ด หกเจ็ดก็อยู่ในช่วงสามสิบนะครับ เก้าเก้าอ่าเก้าเก้าอยู่ในช่วงอะไรครับอยู่ในช่วงห้าสิบก็ใส่ห้าสิบลงไป ใส่จนครบแล้วทำไมครับเอามารวม นะครับก็เป็นอะไรครับสองร้อยเก้าสิบ หลังจากนั้นนะครับที่เขาบอกว่าอะไรค่าใช้จ่ายนะครับจากโจทย์กำหนดให้เป็นไงครับ คิดเป็นค่าใช้จ่ายชิ้นละสองบาทนะครับ ก็ทำไมเอาสองไปคูณนะครับ ก็ออกมาเป็นค่าใช้จ่ายก็คือ สองคูณสามเท่ากับหกสิบ สองคูณสามสิบเท่ากับหกสิบ สองคูณสี่สิบเอ้ยสองคูณยี่สิบเท่ากับสี่สิบ สองคูณยี่สิบเท่ากับสี่สิบ สองคูณสามสิบเท่ากับหกสิบ สองคูณสามสิบเท่ากับหกสิบ สองคูณห้าสิบเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ คูณไปเรื่อยๆจนทำไมครับ อ่าจนครบนะครับ แล้วก็เอาทั้งหมดทำไมครับ มาบวกกันก็ได้เป็นห้าร้อยแปดสิบ ดังนั้นนะครับ จากการจำลองสถานการณ์นะครับชำรุดโดยเฉลี่ยนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นสิบวันก็เป็นสองร้อยเก้าสิบชิ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นวันเดียวก็เท่ากับยี่สิบเก้าชิ้นนะครับ และมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยวันละเท่าไหร่ครับห้าสิบแปดบาท ก็สิบมาหารนะครับ ซึ่งทำไมครับ เมื่อกี้เราได้อะไรครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ กับยี่สิบเก้า ทำไม ค่ามันก็ใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะมาดูตัวต่อไป นะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ ร้านขายโทรศัพท์มือถือเจ้าของร้านได้เก็บข้อมูล ความต้องการของลูกค้าร้อยวัน ลูกค้ามีความต้องการซื้อโทรศัพท์ สิบห้าถึงยี่สิบ เครื่องต่อวัน ดังตาราง อ่า ก็คืออะไรครับจำนวนโทรศัพท์นะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับจำนวนวันทำไมครับ ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบห้า สิบ สิบห้า นะครับ สิบห้า เครื่อง อ่าจำนวนโทรศัพท์ สิบห้า ก็ทำไมครับ ยี่สิบ วันนะครับ ไล่กันไปจนครบ หนึ่งร้อย นะครับ ดังนั้นทางร้านมีการวางแผนสั่งซื้อโทรศัพท์อย่างไร โดยราคาขายเครื่องละ เก้าพัน บาทนะครับ ราคาต้นทุนเครื่องละ เจ็ดพันห้าร้อย นะ อ่ะแล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็ออกมาคำนวณเลยครับ ไอ้สองแถวนี้สองแถวแรกนะครับ โจทย์กำหนดให้นะครับ เราก็มาคิดอะไรครับ หาค่าความน่าจะเป็น ค่าความน่าจะเป็นเท่ากับเลยครับ ยี่สิบหารร้อยเท่ากับ ศูนย์จุดสอง สามสิบหารร้อยเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ยี่สิบห้าหารร้อยเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ หารไปจนครบ ค่าความน่าจะเป็นก็ต้องเท่ากับ หนึ่ง นะครับ ค่าความน่าจะเป็นเฉลี่ยสะสมเท่าไหร่ครับ เอา ศูนย์จุดสอง มาตั้ง บวกด้วยเลยครับ ศูนย์จุดสาม ก็เป็นนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ บวกด้วย ศูนย์จุดสองห้า ก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เป็น ศูนย์จุดแปดห้า บวกด้วย ศูนย์จุด หนึ่ง ก็เป็นอะไรครับ ศูนย์จุดเก้าห้า บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ บวกกับ ศูนย์จุดเก้าห้า ก็เท่ากับ หนึ่ง โอเคนะ ตรงนี้ไม่งงนะครับ แล้วก็มาสร้าง ตัวเลขสุ่มนะครับ ก็เริ่มจากอะไรครับ ได้ ยี่สิบ เห็นไหมก็เริ่มจากอะไรครับ ศูนย์ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ถึงอะไรครับ ถึง ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ถึง แปดสิบห้า แปดสิบห้า ถึง เก้าสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อย ก็ ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะครับ อ่าเราก็มาดูนะครับ เรากำหนดไว้ครับ สิบ วันนะครับ ตัวเลขสุ่มอาจารย์ก็ใช้แถวเดิมนั่นแหละนะครับ แถวที่ สาม แนวตั้งก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ความต้องการล่ะ เราก็มาดู ห้าสิบสี่ นะครับ ตัวเลขสุ่ม ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ นะครับ อ่า ห้าสิบสี่ อยู่ในช่วงอะไรครับ ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า จำนวนโทรศัพท์ สิบเจ็ด เราก็ใส่ สิบเจ็ด ไป สี่สิบหก สี่สิบหก อยู่ในช่วงนี้ สี่สิบหก ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ นะครับ ก็เป็น สิบหก เราก็ใส่ลงไป สี่สิบสี่ ก็เหมือนกันนะครับ อยู่ในช่วง สิบหก นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด อ่า เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด อยู่ในช่วงอะไรครับ สิบแปด นะครับ หาจนทำไมครับ จนครบหมดทั้ง สิบ สิบ วัน แล้วก็ทำไมครับ เอามารวมกันนะครับ ก็ได้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ก็สรุปได้ว่าอะไรครับ จากตารางยอดขายรวม สิบ วันจะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เครื่อง เฉลี่ยมีความต้องการโทรศัพท์วันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หาร สิบ ก็ได้เท่ากับ สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ ก็ประมาณ สิบเจ็ด เครื่องต่อวันนะครับ โอเคนะ ดังนั้นนะครับ ถ้าทางร้านต้องการที่จะวางแผนสำหรับในการขายโทรศัพท์เพื่อเตรียมไว้ขายในรอบ สิบ วันข้างหน้า ทางร้านควรสั่งซื้อมาวันละเท่าไหร่ จึงจะทำให้มีกำไรโดยรวมใน สิบ วันมากที่สุดนะครับ ไอ้วิธีนี้ก็ทำไมครับ วางแผนล่วงหน้า สิบ วันนะครับ ซึ่งอาจะใช้แค่ สิบ วันพอนะครับ ซึ่งมี สอง วิธีนะครับ ก็วิธีแรกนะครับ สั่งซื้อตามยอดขายเฉลี่ยในในทุกรอบระยะเวลาการเก็บข้อมูลก็ได้ไหมครับ ก็คือยอดขายได้ไหมครับ สิบเจ็ด เครื่องต่อวันทุกทุกรอบเลยนะครับ ก็เท่าไหร่ครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ทุกรอบเลย นี่ตัวเลขสุ่มนะครับ อันนี้ตัวเลขความต้องการนะครับ ตัวเลขความต้องการที่เราได้มาจากตารางตัวนี้ ตัวเลขความต้องการนะครับ แล้วทำไมครับ ปริมาณสั่งซื้อตามวิธีที่หนึ่งทำไมครับ สิบเจ็ด ทุกเครื่องเลยนะครับ ดังนั้นยอดขายไปเลยครับ ปริมาณสั่งซื้อ สิบเจ็ด ความต้องการ สิบเจ็ด ยอดขายก็ได้ขายได้เท่าไหร่ สิบเจ็ด ตอนนี้ความต้องการ สิบหก ปริมาณสั่งซื้อ สิบเจ็ด ยอดขายได้ไหมครับ สิบหก เนื่องจากอะไรครับ ความต้องการมีแค่ สิบหก จึงขายได้แค่ สิบหก โอเคนะ ไม่งงนะ ความต้องการ สิบหก ปริมาณสั่งซื้อ สิบเจ็ด แต่ยอดขาย ขายได้แค่ สิบหก นะครับ ตอนนี้ความต้องการ สิบแปด ปริมาณสั่งซื้อ สิบเจ็ด แต่ขายได้ทำไมครับ ขายได้แค่ สิบเจ็ด เพราะเราสั่งซื้อมาแค่ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็ สิบเจ็ด ก็ได้ขายได้ สิบเจ็ด ยี่สิบ สั่งซื้อแค่ สิบเจ็ด ก็ขายได้แค่ สิบเจ็ด นะครับ สิบหก ก็เหลือไปครับ ยอดขายขายได้ สิบหก นะครับ โอเคนะ ไม่งงนะ แล้วหลังจากนั้นทำไมครับ เราก็เอามารวมนะครับ ตรงนี้รวมนะครับ ปริมาณสั่งซื้อรวมทั้งหมดก็ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับไอความต้องการคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเครื่องนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่เราคิดมายอดขายก็เป็นอะไรครับหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับแล้วเราก็มาครับมาสรุปนะครับการคำนวณผลตอบแทนนะครับกำไรวิธีที่หนึ่งนะครับยอดขายหนึ่งร้อยหกสิบห้าเครื่อง ราคาขายเครื่องละ เก้าพัน บาทเป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปริมาณการสั่งซื้อนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเครื่องราคาต้นทุนเครื่องละ เจ็ดพันห้าร้อย เป็นเงิน หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับดังนั้นขายโทรศัพท์จะมีผลตอบแทนกำไรเป็นเงินเท่ากับเอาสองตัวเนี้ยมาลบนะมาลบกันนะครับเท่ากับกำไร สองแสนหนึ่งหมื่น บาท โอเคนะไม่งงนะ ตอนนี้มาตามวิธีที่สองนะครับวิธีที่สองคืออะไร วิธีที่สองก็คือสั่งซื้อมาขายตามยอดขายวันก่อนหน้า หรือตามยอดขายที่ขายได้จริงของตัวเลขสุ่มวันก่อนหน้านั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะนี่วิธีที่หนึ่งนะนี่วิธีที่สองนะครับตัวเลขเหมือนเดิมเลยความต้องการเหมือนเดิมนะครับปริมาณการสั่งซื้อเราจะเห็นไหมครับความต้องการสิบเจ็ด นะครับเราก็สั่งซื้อมาทำไมครับสิบเจ็ด ยอดขายก็ขายได้สิบเจ็ด โอเคนะ ตัวนี้เขาบอกว่าวิตามวิธีที่สองเนี่ยคืออะไรครับให้ปริมาณสั่งซื้อมา เท่ากับความต้องการอันแรก นะครับ พูดง่ายๆยกความต้องการเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งถึงอะไรครับถึงเก้ามาไว้เลยก็ได้นะครับตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อเพื่อไม่ให้การงงนะครับเราก็จะบอกไปที่ตัวนะครับก็คืออ่ะอย่างที่สองนะครับ ความต้องการซื้อสิบหกปริมาณสั่งซื้อสิบเจ็ด ทำไมสั่งสิบเจ็ดก็คืออะไรครับความต้องการขายก่อนหน้าเนี่ยมันเท่าไหร่มันสิบเจ็ดเราก็เลยไหมครับสั่งมาสิบเจ็ด แต่เวลายอดขายจริงขายได้แค่สิบหกนะครับ อ่าตัวต่อไปนะครับวันที่สามความต้องการสิบหกเราสั่งซื้อเท่าไหร่ เราสั่งซื้อมาสิบหกก็คืออะไรครับความ ความต้องการการก่อนหน้าอ่าก่อนหน้าก็คือสิบหกนะครับเราจะสั่งซื้อปริมาณสิบหก นะครับจึงขายได้สิบหก พอดี นะครับ อ่าวันที่สี่ต้องการสิบแปด นะครับปริมาณสั่งซื้อสิบหก สิบหกมาจากไหนสิบหกก็มาตัวอะไรครับความต้องการก่อนหน้านะครับก็มาใส่ นะเป็นสิบหกก็ขายได้ขายได้สิบหกไม่งงนะอ่าอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับความต้องการวันที่ห้า สิบเจ็ดนะครับแต่ปริมาณสั่งซื้อเท่าไหร่ครับปริมาณสั่งซื้อสิบแปด ยอดขายก็ขายได้ สิบเจ็ด นะครับอ่ะคิดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไหมครับเอามารวมผลบวกกันนะครับ ยอดขายก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ ปริมาณสั่งซื้อก็ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ความต้องการก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เครื่องนะครับ ก็มาสรุปว่าอะไรครับ การคำนวณผลตอบแทนกำไรนะครับ วิธีที่สองนะครับ ยอดขาย หนึ่งร้อยหกสิบสาม เครื่องนะครับ ราคาขายเครื่องละ เก้าพัน บาท เป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ปริมาณการสั่งซื้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เครื่อง ราคาต้นทุนเครื่องละ เจ็ดพันห้าร้อย เป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งไอ้หนึ่งล้านสองหมื่นไอ้สองแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ดังนั้นขายโทรศัพท์จะมีผลตอบแทนเท่าไหร่ก็เอาสองตัวนี้มาลบกันนะครับ ก็เหลือเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาสรุปว่าอะไรครับ เปรียบเทียบ สอง วิธีในรอบ สิบ วัน พบว่าควรสั่งซื้อโทรศัพท์วันละ สิบเจ็ด เครื่องทุกวัน เพราะทำให้เลยครับมีกำไรมากกว่า ก็เลยมาลบกันนะครับ ก็คือกำไรมากกว่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ จากตัวอย่างเป็นการจำลองสถานการณ์ในการตัดสินใจในการสั่งซื้อสินค้าโดยพิจารณาการสั่งซื้อที่ได้ผลตอบแทนสูงสุดนะครับ อ่ะโอเคไหมพอเข้าใจนะ แต่ถ้าไงไม่ไม่เข้าใจก็มาถามนอกรอบแล้วกันนะครับ โอเคแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ส่งไฟล์ให้แล้วก็ส่งแบบฝึกหัดให้นะครับ